สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ตุ๊กตาสิมาตำนี่เด้อจ้า มาตำไอ้ตีนไก่นะจ๊ะตำบักแตงใส่ตีนไก่นะพี่น้องเนาะตำบักพริกกับไอ้นี่ไว้แล้วนะจ้าแล้วเราก็สิมาปรุงกันเลยนะพี่น้องเนาะปรุงกันเลยเดี๋ยวเราใส่ชูรสก่อนอันดับแรกชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อพี่น้องเด้อโอเคยัดวานสะพี่น้องวานสะไปเลยแล้วก็ไอ้น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าอยากได้นัวลึกนัวไอ้จางเฮาก็จัดเอาเด้อพี่น้องเด้อตามปริมาณของเฮาล่ะจ้าตามปริมาณของเฮาเลยเนาะน้ำปลาเราก็ใส่ก็น้ำปลาจะหมดแล้วพี่น้องใส่หมดแต่แบบมันเค็มเนาะใส่จะเกือบครึ่งช้อนชานะจ๊ะแล้วก็มะเขือเทศเฮามะเขือเทศนี่สีแดงแดงก็บ่ใครมักปานใดมันแดงคักโพดมันเฮ็ดไอ้นี่เอาใส่2ชิ้นก่อนนี่จังค่อยใส่ยั่วใส่กับบักแตงเนาะจ้ะ2ชิ้นที่เรายังสิยั่วใส่กับบักแตงเนาะย่านเปลือกมันขมเนาะจ้ะเฮาก็โคเล่โคเล่ใส่กันจั่งซี้ล่ะจ้ะให้มันเครื่องปรุงมันเข้ากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วเฮาเอาบักแตงใส่เลยนะจ๊ะบักแตงใส่แตงใส่บักนาวลงไปนำผักตีนไก่ไว้ก่อนเนาะจ้ะเฮายั่วซุนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นไอ้นี่เนาะมันเป็นแต่ตำยากนะโคกมันไอ้โคกกะสีงามๆแต่ว่ามันแฮ่งเป็นจั่งใดบุพี่น้องมันเป็นบ่ถนัดคือจั่งอันนั้นเฮาเป็นบ่ถนัดคือจั่งอันโคกหินเฮาเนาะมันเป็นโคกไอ้นี่ของเขาเจ้าเนาะข่อยลงตำข้างล่างดีกว่าพี่น้องข่อยนี่ลงตำข้างล่างก่อนจ้ะมันบ่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยลงตำข้างล่างเฮาดีกว่านะจ๊ะโอเคตำข้างล่างเฮาเลยตำตีนไก่บ่ถนัดตีนครกมันเลื่อนอย่าว่ากันเด้อจ้ะขออนุญาตใส่ตีนเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นไอ้อิริยาบถตอบรับโดยอัตโนมัติของมนุษย์เฮาเนาะจ้ะที่ว่ามันเลื่อนมันหยังเฮาถนัดเฮาไอ้วางอันไหนเฮาก็เอาอันนั้นอย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องตีน เอาปลาแดกที่อยู่ก้นพี่น้อง บ่นัว แต่ว่าแล้วผงชูรสสิใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ผงชูรสใส่อีกน้อยหนึ่งก่อนพี่น้อง ใส่อีกน้อยเดียวก็พอบ่ใส่หลาย โอเค สิว่าใส่ส่ำนี้จะสิใส่เฮ็ดหยังสิว่าซั่น บัดนี้เฮาก็เทตีนไก่ใส่เลยนะจ๊ะ เฮายั่วให้รสชาติเฮาได้ที่แล้ว เอาตีนไก่ใส่เลย ยั่วใส่เลยบัดทีนี้พี่น้อง ตำตีนไก่ นี่ก็เพิ่งเห็นใน ก็คิดว่าอยากเฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะจ้ะ แต่มันแฮ่งบ่มีตีนไก่เนาะ หัวก็สิมี ตำไปเรื่อยล่ะจ้ะ มีอันใดเฮาก็มาตำ ตำบวกกันนะจ้ะ โอเค ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จ้า กินนำกัน กินนำตุ๊กตาเด้อจ้า ซิมเบิ่งก่อน ซิมให้เบิ่ง กินให้เบิ่งก่อนพี่น้อง กินให้เบิ่งก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับตุ๊กตาอุดรชาแนลด้วยนะคะ แซ่บนัวพี่น้อง แซ่บนัว แซ่บนัวบ้านๆ แบบบ้านเฮาจ้ะ โอเค โอเค แซ่บคักปานหยังจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า คลิปตำบักแตงกะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้จบแล้วนะคะ ทำอะไรง่ายๆ ที่เราอยากกิน เฮ็ดอีหยังง่ายๆ ที่เฮาคิดอยาก ถ้าเฮาคิดอยากแล้วแซ่บหมดพี่น้อง แซ่บหมดจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า ตุ๊กตาขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า